รถคันนี้แค่ สองหมื่นเก้าพัน ขับได้ทุกฤดู สองหมื่นเก้าพัน ได้แม็กอย่างนี้เลยเหรอ แต่สีประตูนี่ใช้ได้นะทั้งสี่บานอ่ะโพสต์ปุ๊บเพราะว่ามีคนเอาปั๊บอะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงมีคนเอาแน่นอนเลย เอา รถคันนี้แค่ สองหมื่นเก้าพัน ขับได้ทุกฤดู ร้อน แอร์ก็เย็นคันนี้แอร์เย็นนะ ฝนก็กันฝนได้ หนาวหนาวก็กันลมหนาวได้ ไม่เหมือนมอไซค์แต่ราคาแค่ สองหมื่นเก้าพัน เอามาดูสภาพรถ สองหมื่นเก้าพัน ดูแม็กก่อน สองหมื่นเก้าพัน ได้แม็กอย่างนี้เลยเหรอ โอ้เชฟโรเลตออปต้าตัวนี้ตัวท็อปด้วยนะถุงลมตัว แอล ที หนึ่งจุดหก แต่คันเป็นรถ turn เข้ามาคันนี้แต่เขาบอกว่าเครื่องน่าจะสะดุดสักหน่อยนึง ช่วงล่างหลวมหน่อยนึงเนี่ยเพลาขับดัง แอร์เย็นได้ถุงลมด้วย แต่ราคาเนี้ยก็จำเป็นเรื่องธรรมดาจะให้มันดีทุกอย่างก็ขายตัดอ่ะเนี่ยสตาร์ทติดขับได้ในสะดุดยังไง ผมก็เห็นเขาช่างเปิดมาให้ดูเพราะเขามา turn ผมยังไม่ได้ลองเลยอ่าผมลองให้ด้วย สะดุดอย่างนี้เหรอเรียกว่าสะดุดมันสั่นมันสั่นต้องไปจูนเอาต้องไปปรับจูนสักหน่อยนึงปรับจูนน้ำมัน เอาสีสันฝากระโปรงด้าน ฝากระโปรงด้านไฟตาเหลืองสีด้านข้างประตูสองสองแผ่นนี้ดีอ่าได้ได้ ไหนเออนิดนึง สองหมื่นเก้าช่างมันเถอะเออนี่นี่ ผุ ไม่ใช่ผุเขาเรียกว่านะผดขึ้นแล้วอ่าเป็นผดเป็นผื่นแล้วหายามาทาเซอร์หลังหายไปตัวนึงอ่าเซ็นเซอร์ด้านนั้นมีอยู่แต่สีประตูนี่ใช้ได้นะทั้งสี่บานอ่ะอ่าสี่บานใช้ได้แม็กครบ อ่าจะลองขับมาดูภายในรถปีห้าหนึ่งเกียร์ออโต้ด้วยโอ้หน้าร้อนอย่างนี้ต้องแอร์ไว้ก่อนเลยเดี๋ยวสักหน่อยก็หน้าฝนแล้วพอหน้าฝนแล้วก็ต้องหลบฝนรถวิ่ง สามแสนหกหมื่น เร่งออกยากนิดนึงนะแต่ถ้าได้ออกแล้วออกตัวแรงอยู่เกียร์ออโต้นะโอเคนี่หลวมมาช่วงล่างก็ใช้ได้อยู่นั่นนี่ ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยกับราคาเมื่อเปรียบเทียบกับราคานะช่วงล่าง แอร์เออเย็นสีสันภายในภายในดูหลังคาดูเบาะเบาะหนังก็แตกแตกลายงาหน่อยนะ เบาะหนังแตกลายงาแต่เมื่อเทียบกับราคาแล้วโอ้โหสองหมื่นเก้าพัน หาก็ผมว่าโพสต์ปุ๊บเพราะว่ามีคนเอาปั๊บอะในราคานี้นะไม่มีคำว่านานไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงมีคนเอาแน่นอนเลยถ้าใครเห็นก่อนรีบเอานะรีบจองเห็นคลิปปุ๊บรีบจองเลยนะในราคานี้เอาไปขายต่อเอาไปขับได้เลยอะในราคานี้อย่าไปเสียดายสีเสือแล้วช่างมันเถอะราคานี้ เกียร์ถอยได้ไหมได้เครื่องเสียงได้ไหม อืม เครื่องเสียงติดนะแต่เสียงไม่ออกมีลำโพงอยู่นะเดี๋ยวต้องไปเช็คดูอีกทีนึง ลำโพงมีนะ ลำโพงมีแล้วก็ติดนะไฟเข้านะแต่ว่ายังไม่ได้เช็คเพราะว่าเพิ่งรถเพิ่ง turn เข้ามาเนี่ยพอมีคนสนใจเยอะราคาเนี้ยราคาสองสามหมื่นเนี่ยโอ้สนใจเยอะฝาท้ายหน่อยนึงมาฝาท้ายเป็นสิวแล้วหมดแล้วนี่เป็นตุ่มเป็นผดผื่นฝาท้ายใช่นี่เอานี่มีอะไรบ้าง เอายังอะไรมีให้อ้าวโอเค รถออฟต้าเกียร์ออโต้ปีห้าหนึ่ง สองหมื่นเก้าพันเอาตัดสดขายตามสภาพได้ล้อแม็กแค่ล้อแม็กก็คุ้มแล้วแม็กก็เท่าไหร่แล้วล่ะถ้าหักกับรถแล้วรถก็เหลือหมื่นกว่าบาทแม็กก็หมื่นกว่าบาทเท่านี้แหละครับ แล้วก็อย่าลืมนะถ้าโอนจองให้โอนเข้าชื่อเต็นท์มังกรเท่านั้นถ้าเป็นชื่ออื่นถือว่าเป็นมิจฉาชีพนะต้องเป็นหจกเต็นท์มังกรวงเล็บโนนสูงเท่านั้นนะครับเป็นของธนาคารเกียรตินาคินนะใช่ไหมแล้วก็ แค่นี้แล้วกันจำไม่ได้แล้ว <laughs> โอเค